สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPK นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Pop- Poppy Playtime นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมได้อัดไปรอบนึงนะครับ แล้วก็ผมได้ลงคลิป short แจ้งมาบอกว่าพื้นที่คอมพิวเตอร์ผมเต็มนะครับ ผมอัดไปแล้วประมาณ อ่า ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เล่นจนจบไปรอบนึงแล้วครับ แต่ว่าอย่างที่บอกผมไม่ชอบเล่นซ้ำก็คือมันไม่ real คือเรารู้อยู่หมดแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นณจุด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 นั้นนะครับผม ก็เลย ให้เพื่อนผมมาเล่นแทนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้รับชมได้ดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเกมนั้นก็คือให้เพื่อนผมได้ได้ reaction นะครับโอเคครับไป ให้เพื่อนผมการเลยทีนี้ส่งไม้ต่อ Poppy Playtime นะครับผม
เหมือนเดิมขึ้นแล้ว
มาครับ เปิดมาถึงก็หน้า Welcome
<coughs> บรรยากาศค่อนข้าง
น่าอยู่เลยทีเดียว
วังเวง ได้อยู่ที่เลยนะคือกลับเลยได้ไหมแบบออกจากที่เนี่ยไม่เข้าไปได้ไหม
ไม่ได้ มาแล้วเราก็ต้องไปให้สุดทาง
อะไรแบบอืม
ไอ้ตรงนี้มันก็ต้องหาอะไรมาแตะสักอย่างเพื่อที่จะผ่านมันเป็นรหัสดูเทปก่อน
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
นี่จะเป็นจากผู้สร้าง นะครับ
Toy Factory.
เจ้าของบริษัท Playtime
If you're seeing this, then you're trespassing.
Playtime Co นะ
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
อืม
So, trespasser,
อ่ะ
just to make you aware,
สกิปเลย
while we pride ourselves
เราไม่สนเราไม่สน
เรามาเสพบรรยากาศ
ตอนนี้เสพติดไม่ใช่นี่เสพบรรยากาศ
ว้าวรถไฟมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอย่าตีมึนอย่าตีมึนฉากแรกเล่นแล้ว
อ๋อใช่ไหม
จำรหัสได้
อืมกดผิดไอ้สัสกดเวอร์
โอเค
นี่ผมจำได้ผมเล่นมานิดหน่อย
คือผมจะไม่บอกอะไรนะผมจะจบไปแล้วนะครับไม่เสียดายอ่ะไม่คลิปนั้นมันมันเป็นธรรมชาติจัดอะแต่โอ้โหแบบถ่ายปั๊บไปกับตาเลยเปิดมาถึงแม่งอีที่อัดได้ห้านาที
เวรกรรม
เลยข้ามไม่หมดเลย
สกิปเลย
อันนี้มันจะเป็นวิธีสอนใช้เครื่องมือตัวนี้นะ
เก็บดีน้องเออ
แล้วก็ ทีนี้ก็แตะ อ้าว
โอ
โอ้้
ย
มันถึงก็เจอตัวเป็นๆเลยนะครับ <laughs> ยืนยิ้มแฉ่งเลย
อย่า เฮ้ย
มีเสียงเพลงด้วยนะ อ๋อไฟเกิดไฟช็อตลัดวงจร
อ้าว
อ่า
อ้าวแช่ อืม
ทีนี้ก็เปิดได้แล้ว เปิดไปเลย
โอ้ย
นี่จะเป็นห้องพักพนักงานนะครับ
โอ้ย
ห้องเก็บของอะไรประมาณนั้น
ทำไมเขาถึงทำโปสเตอร์หน้าตาอย่างนี้วะ
นี่จะเป็นตอนภาคสองหรือเปล่า ตัวเกมตัวเกมภาคแรกเหมือนจะเป็น ในตัวนี้ที่ผมเล่นเป็นเกมฟรีนะตัวเกมฟรีแต่ว่าในภาคต่อไปอ่ะ เป็นตัวเกมที่ต้องซื้อก็ราคาหลักร้อยร้อยกว่าบาทสี่ร้อยก็สูงสุด อยู่ประมาณนั้น
ให้ดู
ใช่
โอ้ย
แล้วก็มือไปแตะ
เอ้าทำไมไม่ดูดสายออก
ของเล่นที่แบบทำได้แบบล้ำสมัยอ่ะของเล่นล้ำสมัยเขาเรียก
อืม
มีเสานี่มีเสา
เออ อืมกูจะอ้อมเสาทำไมวะ
อืมเรียบร้อย
ไฟติดแล้วฮะ
อ๋อมันหายไปแล้ว ก็คือ
ว้าว
อย่างที่บอกนะเราเชื่อใจอะไรไม่ได้ไว้ใจอะไรไม่ได้แต่ที่เดิมไม่ได้ไปที่นั่นนะ ถ้ามีเสียงฝนเข้าก็ขออภัยด้วยพอดีฝนตกตกหนักช่วงนี้
อะไรอ่ะ
ทักทานกันแต่
โอ้ย กูก็มีมือไอ้สัตว์มึงเห็นมือกูไหมเนี่ยเออ มือมือมึงใหญ่มากป่ะ ที่เมื่อกี้ผ่านมาเร็วเพราะว่าผมเคยเล่นแล้วนะครับแต่หลังจากนี้ไป ผมไม่เคยเล่น ฝากตัวด้วย อุ้ยเหี้ยไม่
ท่อท่อน้ำท่อน้ำท่อน้ำแตก
น้ำแตกเลย
<laughs> ผมจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะสักอย่างต่อไป
Open the door มองซ้ายมองขวา โอเค
อันนี้ก็เหมือนจะ
ไม่มีเทปอ่ะ
ไม่มีไม่มี ที่ข้างบน
What is this
เก็บครับเก็บ แล้วต้องเก็บมาใส่ตรงที่ตรงนี้
เนี่ยโอ้ยเนี่ยมันยังขาดอีกสามอัน
อืม ต้องหา หาเลยไอ้ตรงนี้มันจะแรนดอมหน่อยเราจะไม่สามมันจะไม่อยู่ที่เดิมในการเล่นแต่ละคนผมลองดูแล้ว
เรื่องหาของนี่ผมถนัดนั่นไง
สีแดง ไอ้ตัวเกมในเรื่องตัวนี้มันก็เล่นจบภายในยี่สิบนาทีนะครับถ้าเล่นไหวถ้าเกมไหวนะ เมื่อกี้เห็นหางตาซ้ายมือ หรือเปล่า
ไหนครับ
นั่น
<coughs> ตอนนั้นไง
เป็นสีเขียวไหม
สีเขียว อย่าได้ผวน
อ่ะดูตามชั้นวางเช็คให้ดี
ตัวเหี้ยเนี่ย
ตัวนี้เหมือนจะได้ถึงใน ฉากต่อไปแต่ผมไม่บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช้ในการทำอะไร
คุณ spoil ผมหน่อยดิ
ไม่ spoil ครับ บอกแล้วครับเราให้เขาเล่นเองมันไม่เลียว
ผมไม่เคยเล่นแหละ
ดูให้ดีดูให้ดี ดูให้ดีมองไม่ถึง นู่นน่ะผมเห็นแล้วเนี่ยขวามืออะ
อ๋อเวเน่ อยู่ซะสูงเลย
อะไรอะไรอะไรแอบตรงไหนผมรู้หมดเลย คุณเจ้า
ครบแล้ว
ดึงประตู เพื่อจะไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วทำไมไม่เอามือดึงมือตัวเองดึงวะ
ไม่มีแรง เด็กน้อยเด็กน้อย
นี่เราเป็นเด็กเหรอ่ะ
แค่เราเป็นเด็ก ที่จะแก้ไขปริศนา
เด็กหน่อย
อะไรบางอย่าง กดอีวัน
ป้าบป้าบ
ทีนี้เครื่องก็จะทำงานอารมณ์เหมือนว่าจะเอามืออีกข้างหนึ่งมาให้เราเป็นข้างสีแดงเราเพื่อที่จะแตะ
ว้า ว แล้วทำไมเราไม่ใช้มือนี้หยิบอ่ะ หรือมันไม่ถึง
มันต้องใช้พลังงานนอน
อ๋อ
ไม่รู้นะครับเป็นดอก
เวน แย่อ่ะ
มันก็แตกโยนน้ำเยี่ย
อืม โยนทิ้งเป็นขว้างเลยเปล่า
ไอ้นี่
โอ้โหมีสองมือเลย เขารู้สึกผมเหมือนผมเป็นสไปเดอร์แมนเลยแต่ชักใหญ่เหรอ พูด ปั๊บโอ้โห อืมโคตรเบียว
ไปกันต่อไปรุ่น สไลด์
อาชี อ
อื
ื
ม
ม What is this
จำได้ไหมเมื่อครั้งที่แล้วมีจุดหนึ่งมีจุดสองมันต้องมีจุดหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะแต่มันจะอยู่ตรงไหน
ต้องหาสินะ ขอโทษนะครับถ้าบางทีแบบว่า มุมกล้องจะมึนๆหน่อยเพราะว่าเมาส์เร็วมากเลย นี่ไง
ที่มันจะถึงมันคุณไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ทำไมคุณไม่ขึ้นไปบนแล้วนี่ก็
ลองลองแบบนี้ก่อนไง
ไม่ถึง
ถึงเนี่ย อ๋อ
ไม่ถึง
อ๋อมันต้องมันต้อง
มันต้องให้ตรงนี้ติดด้วยมันมันมันเป็นตัวนำพลังงาน คือจริงๆผมผมเล่นมาแล้ว
เล่นเองดิน้อง
ไม่ได้ครับมันไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม ผมไม่ชอบผมไม่ชอบช่างภาพมัน
อุ้ย
เราเล่นเรารู้ทุกอย่างเลยละ อ่ามันไปขึ้นไปขึ้นฝั่งนู้น ไปขึ้น ตรงนั้นอ่ะแล้วขึ้นไป แล้วก็มือไปแตะที่เลขหนึ่งเลย แล้วก็เดินลงซ้ายมือ แล้วก็ไปแตะ
แย่
แล้วผมแอบ spoil นิดนึงนะครับหลังจากนี้คือของจริง
แย่ ของจริงเลย
ใช่
มึงพากูไปไหนเนี่ย
มันน่าจะพาไปส่วน อะไรสักอย่าง
โอ้มืดมืด
ไปผมผิดทางเนาะ
มืดมืด เออ บอกมันเร็วเกินอ่ะ
อืมไปทางไม่ได้เลย
คุณจะบดถูกบทหรือเปล่า แม่ง
แต่ว่าเกมนี้มันก็มันก็แค่ตุ๊กตาเดินได้อย่าไปกลัว ท่องไว้ท่องไว้ในใจ
กลัวดิ ว้าว What is this?
ตัวเครื่องนี้มันก็ ใช้ในการอ่าไปดูใช่ไหมครับ เป็นเครื่อง เรียกอะไรมีกับเฟรนนะครับ เครื่อง หาเพื่อน
ไม่สนใจ
เอา ก็คือเครื่องนี้ใช้ในการผลิต ในการผลิตของเล่น
คือเราจะไม่สนในเรื่องนะครับคือ
ประมาณนั้นผมจำได้แค่นี้
เพราะว่าเพื่อนผมมันเล่นมาแล้วคือผม ให้มันบอกในเรื่องผมทีละอย่างก็ได้ ดึงมา
นะหลายเครื่องตัวนี้ใช้ผลิตของเล่นให้เด็ก มันเป็นเครื่องที่สามารถแบบ ใช้แทนพนักงานเป็นร้อยเป็นล้านคนได้เลย
โอ้ว้าว
เป็นเครื่องที่รับจบ ทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แต่เธอก็ไม่รักอยู่ดีไม่ได้
ไอ้ต้องเอา
ต้องเอาสายไป
สองอะไรนะ
เชื่อมกับอีกฝั่งหนึ่ง
ว้าว
คุณแก้ปัญหาตรงนี้ได้มันเหมือนเป็นปริศนาผมใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีกับตัวนี้
เดี๋ยวคุณดูผม
รอบเดียวจะผ่านหรือไม่แต่ผมว่าไม่แน่ผ่านมาผิดทางแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ว่าต้องไปทางไหน
อ้าวไม่บอกผมให้คุณลองทำสักสามรอบดู รอบที่หนึ่งคุณไม่ผ่าน อันนี้คือผิดละ อันนี้คือผิดละ
อ๋อ
อันนี้คือผิดละ
แล้วมันต้องทำไงวะ
ไม่บอก
เดี๋ยวคุณดูผมเดี๋ยวคุณดูผม
อ่ะรอบที่สอง
ประสบการณ์ ในการเล่นเกมมา หนึ่ง
หลายร้อยปีนะ
เออหลายร้อยปีเออ
นี่ไง เรียบร้อย
ไอเวนเอ้ย
กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้ว
เดี๋ยวดูกูเดี๋ยวดู อืม มันต้องใช้มือไหนคุณใบ้ให้ผมนะ
ใช้ได้ทั้งสองมือ
ใช่เหรอ
อืม อ่ะโอเคป่ะนะ มาฝั่งนี้ก็ผิดแล้ว
โอ้ย
อ่ะเพื่อการเดินเกมไปมาฝั่งนี้ก็ผิดแล้ว
ของฝั่งนี้
เดินแบบนี้ก็ผิดแล้ว
โอ้ยเวน
อ่ะ เดินเดินตรงไปเลย เดินตรงไปเดินตรงไป
นะ ตรงนี้อ่ะ
ไม่เดินไปทางนู้นทางเดินนะฮะ ทีนี้ก็ดึงไอ้นั้นมาแบบ
อ๋อ
แล้วก็เดินกลับไป
คุณนี่ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะเดินวนอีกรอบเดินวนเดินวนนะฮะแล้วก็วนพวกนี้ ไม่เดินไปตามทาง นี่ก็เสร็จ่
แม
เห็นไหมแค่นี้ ง่ายๆ แต่คนแก้ก็หลายรอบเหมือนกัน
โชคดีที่ผมมีคุณนะเนี่ย
โดดลงไปเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วข้างบน
โอเค ไปไหนต่อฮะ
เดินเครื่องได้เลยครับ
Power on
เครื่องติดอะติดแล้ว นี่ก็ไปดึงคันโยก ซ้ายมือ
นะเนี่ย
นี่ไงคันโยกอยู่ตรงมาทุกเครื่องเลย นะ มันจะผลิตของเล่น ให้เรานะครับ
แล้วคุณจะเอาของเล่นนี้ไปทำไมวะ
แล้วก็รู้ ทุกอย่างมันมีเหตุผล
คุณพูดแบบนี้ผมไม่อยากเล่นเลยอะ ทำไมเครื่องจักรมันต้องหน้าตา น่ากลัวนะ
น่ารัก
นะเฮีย
แม่งเรียกว่าเครื่องจักรเออ
นี่น้องปูแน่นอน นี่ปูตาแบบนี้ปูแน่นอน นะ ได้ยัง
ต้องรอต้องรอ
ได้ยัง
เดินไปดูเดินไปดู
ตรงเนี้ย
ไม่ตัวนู้น มันต้อง นั่นน่ะมันมาแล้วนะนั่นน่ะเห็นปะ
นี่
เออ มันก็จะไหลไปมันจะไปประกอบที่ตู้สี่เหลี่ยมรู้สึกแต่ที่ผมเล่นมา
นี่น้องเสือนะ
มันไม่ใช่เสือ
อ่าแล้วเป็นตัวเฮียอะไรล่ะ
มันคือแมวผสมผึ้ง
ตัวเฮียอะไร แล้วทำไมตัวนี้ไม่มีตาวะอ๋อจริง
<laughs> ตาลอย
ตาลอย
แต่งมาแต่ง
แต่งเยอะ
รอยังไงมันมีการประกอบมันออกมาแล้ว
โอ้ว้าว Amazing
มันมันมันจะรูปร่างน่ารักน่ารักหน่อย
มันไม่ใช่เสียงตรงไหนวะ
มันมีปีกเนี่ยมันมีปีกเห็นเปล่า
เฮ้ย
เนี่ยมันมันมีปีกมันเป็นผึ้ง
นี่ถ้ามันขยับได้นี่ฮาเลยนะ กรี๊ดเลยนะ
ปิดเกม อ่ะทีนี้คุณก็ไปหยิบมา นะแล้วทีนี้ก็ไปใส่ตรงนั้นเพื่อเปิดประตูถัดไป
อ๋อเนี่ย
ใช่ ไปไป เรามันสแกนแป๊บหนึ่ง
เนี่ย แกนกำ
ทีนี้คุณก็เดินเข้าไป
อ๋อ yeah
อะไรอ่ะ
ซ้ายหรือขวาขวาได้ซ้ายดี
อ่ะฮะไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
อ๋อล็อกนี่ ทางเดินมา ผมต้องไปไหน
ไม่บอก
เอา
ปล่อยให้งงปล่อยให้งงก่อนปล่อยให้งงก่อน
<laughs>
เรียบร้อยครับโดนหลอกดอกไปหนึ่งดอกครับ
วิน
ไม่บอกครับไม่บอก
แล้วคุณไม่บอกเลยผมผมจะรู้ได้ไงล่ะ
เอาคุณต้องแก้ปัญหาผมให้รอบที่สองถ้ารอบที่สามถ้ารอบสองคุณไม่ผ่านเดี๋ยวผมบอกว่าต้องทำไง ลองดูลองหาวิธีดู
เปิดประตู กลับก่อน
มันต้องไปหาตัวนั้นเพื่อที่จะหาทางเพื่อที่ที่จะไปต่อต้องให้ตัวนั้นออกมาอ่ะผมใบ้แค่นี้
ใช่เหรอ
เออแต่คุณต้องหาทางหนีว่าคุณจะไปทางไหน คุณคิดว่าจะไปทางไหนอะลองเดาดู
ดูดูดูด้านเรา อันนี้ขึ้นไม่ได้
แต่ผมรู้นะว่าต้องไปทางไหน แต่เมื่อกี้ข้างบนมันขึ้นไม่ได้อะบอกแค่นี้ข้างบนมันมันมันปิดมันไม่เกี่ยว
เออโห แล้วคุณต้องไปทางไหนเนี่ย
ไม่ใช
เข้าไม่ได้
่
คุณต้องไปทางไหนวะ
เอาผมไม่บอกไม่บอก
แล้วตรงนี้
อะคุณจำอะออกออกไปแล้วคุณจำคิดว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงบ้างจำ อาหารดูรอบๆอาหารดูรอบๆอะจำไว้ไอ้นี่คุณไปหามัน
คุณอย่าเล่นอย่าเล่นอย่างนี้กับผมนะ เข้ามา
ต่อไปอีก
คุณออกมา
วิ่งไปเลย
วิ่ง
คุณคิดว่าอะไรมันเปลี่ยนไปไหม คุณก็วิ่งเข้าไปทางนั้น
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้
โอ้โห อันน่ะ เห็นปะ
อ๋อนี่เหรอ
เออ ไป
ไป
อะจะผ่านไหมถ้าถ้าไม่ผ่านก็คือต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะ
เฮ้ย แล้วผมต้องไปไหนไอ้เหี้ย
กลับทางเดิมทำนี้อะไร
ก็กูกลัว ไปแล้วจ้า
คือคือกลับไปได้
เอา
ว่าไม่รอดตรงนี้ไม่รอด
เราเราต้องไปไงนะ
ท้าอยู่ โอ้ยเหี้ย
วิ่งหนีดอก
ไอ้ยี่เกมนี้ก็ไม่ยอดเลย
โอ้โหกูตกใจเลย แม่ง นี่จะเสียงหลงเลย
สะใจเว้ยอุ้ย
โอ้โหผม เมื่อกี้มุกนะครับมุกผมไม่ได้กลัว
เอาเอาบอกบอกเพื่อให้เร็วขึ้นเมื่อกี้ที่วิ่งเข้าไปมันอยู่ขวามือ
จังหวะนี้ ยูเซนโบ เข้าไป อือหือ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องสนใจมัน
วิ่งไปเลย
ตรงนี้มันมันโผล่มาเขียนว่าทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
ถ้าวิ่งขึ้นไปแล้วทีมันจะอยู่ขวามือ
โอเค
อยู่ขวามือขวามือไป
วิ่ง วิ่ง run
ขวาซ้ายซ้ายซ้าย
วิ่ง
ลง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 
วิ่ง
บอกสุดๆแล้วเนี่ย
ลุงลุง วิ่ง
ไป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  ทีนี้ก็เตรียมย่อนะเตรียมย่อรู้สึกนะถ้าจะไม่ผิด เตรียมย่อเตรียมย่อขวาขวาขวา ไปไป
ไปไป แม่ง
เหี้ย
วิ่งวิ่ง ฮึบ อื้อหือ ฟืบ ฟืบ เอาขวาฟืบ
เลย เออลงไปลงไปลงไป
ลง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 เตรียมย่อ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  เตรียมย่อ
อยู่ขวามือ
เตรียมย่อแล้วขวามือ
ขวามือ ขวามือ
เตรียมย่อแล้วขวามือ
ไปวิ่งเดินเดินอย่างช้า
วิ่ง วิ่ง กดมั่ว กดผิดมั่วหมดแล้ว
เลี้ยว ไปตรงไปตรงไปตรง
ตรงไปตรงไป
ไปตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไป ตรงไป
ย่อย่อย่อซ้าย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 
ย่อย่อย่อซ้ายซ้ายซ้าย
ไป
ไปไปไป ไปไปไหน
ไปตรงเลย
ตรงเลย เอามันปิด
เลี้ยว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 
เฮ้ย เอามันปิดไอ้เหี้ย
ทางนี้เออไปวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งกดชิปกดชิป
วิ่ง กดชิปกดชิปวิ่งกดชิป
เร็วคุณหลุดมาแล้ว
ไปไปไป
กดชิปกดชิป
กดชิปกดชิป
ไปแล้วอยู่ข้างบนดึงกองลงมาข้างบนข้างบนข้างบนหลังดึงกองลงมาดึง
ดึง
สองมือ
เออไปซะไอ้โง่เหี้ย
โอเคใช้เวลารวมที่ประมาณสามรอบ
โอ้ย โอ้ย อืม คุณใช้กี่รอบนะ
สิบรอบ
คุณดูผม แม่ง ขนลุกขนพอง
เกือบสี่รอบเนี่ย
แล้วแล้วผมต้องไปไหน
เดินไป
เฮ้ย แม่ง
อันนี้คือมีคนช่วยใบ้ไงมันเลยยิ่งง่าย
โอ้ย
จะไปดูอันนี้กันไหมหรือไม่ดู
เก็บไว้ แต่ไม่ดูเพราะเราเสพบรรยากาศ
เฮ้ย
และนี่คือ เดี๋ยวต้องไปทางนู้น ทางนู้นคือ
มันคือเครื่องเครื่องเพลง
อ๋อ
เครื่องใส่แผ่น อันนี้จะเป็นซากตุ๊กตา
ใครเอามาเขียนไว้เสีย มันบอกว่า
โอเค
stop มันบอก go back no run กูกลับได้ไหม
ต้องไปต่อครับชีวิตเราต้องไปต่อ
มันเตือนขนาดนี้แล้วมึงจะให้กูไปต่อยกู เปิด
อันนี้มันจะเป็นห้องรับรองแขกอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจตรงนี้
นี่ ใครสั่งใครสอนให้ออกแบบโรงงานแบบนี้วะ
เออ
ทางอย่างนี้ กูเช็คก่อน เผื่อมีตัวอะไรตามมานะถ้ากูวิ่ง
อืม
เรื่องไหน
เดินไปดู คือต้องเรียนรู้
เห็นสีฟ้าๆได้มั้ย เฮ
<laughs>
้
บอกเลยมันมันไม่มันไม่มีอะไรหรอกตรงนี้
ย เอ้ย บ้านน้อยแสนสุขสันต์ โอ้โห ไฟสีชมพู
เออสีชมพูไม่ใช่สีแดง
แต่บรรยากาศแม่ง โอ้โหย
โอ้ นี่คือตุ๊กตาที่เด็กๆเล่นกันทั่วโลกนะครับ
ใครเล่นไอ้เหี้ย
ตัวเล็ก
What What
อ้าว จบเกมนะครับ เป็น
เฮ้ย
อียาอันนี้จะเป็น รายชื่อผู้สร้าง story ต่าง
skip เลยไอ้เหี้ย
ๆอ่ะ พูดหน่อยรู้สึกความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ชิวๆนะครับผมไม่ได้กลัวขนาดนั้น
ให้คะแนนหน่อย
ก็ ให้ เก้าเต็มสิบก็แล้วกันนะครับ
อืมฮึ
เดี๋ยวรอมีตังค์ก่อนค่อยซื้อ chapter อื่นมาเล่น
เออใครที่ชอบก็
กดไลค์กดแชร์ครับ
กดไลค์กด sub
กด sub ด้วย
กดติดตามเออใช่ ใครที่อยากทำคลิปใหม่ๆยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ สำหรับวันนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ทำเกมอะไรก็ พูดคุยคอมเมนต์มา
บ๊ายบาย
see you ครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย